นะกลับสู่กันด้วยนะจะผม NamoOk Game กับหน้าต่าง <laughs> บอร์ด Raspberry Pi นะผมนะก็เนาะ ก็วันนี้เรามากับซีรีส์ขุดบิตคอยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมเพิ่งทำเสร็จเนาะก็ บ่ายสองห้าเอ้ยโอ้บ่ายสามแล้วเนี่ย บ่ายสามห้าสิบแปดนาทีนะผมนะอันนี้ไม่ตรงวะช่างแม่ง ตอนนี้ผมก็ขุดบิตคอยอยู่นะก็ลองเพิ่งทำเสร็จ ก็เดี๋ยวขุดไปเรื่อยๆนะผมนะรอมารอดูผลลัพธ์กันนะคิดว่าเป็นคลิปสั้นๆเนาะ ก็ประมาณห้าแปดใช่ไหมเริ่มขุดตอนห้าแปดก็ เจอกันที บ่ายสี่ห้าสิบแปดนะครับผมนะก็ขุดเนี่ยจอบอร์ด Raspberry Pi อยู่ตรงนี้ แล้วก็หน้าจอเดสก์ท็อปเนาะก็ทิ้งไว้แบบนี้แหละ ผมจะทิ้งไว้ยาวๆเดี๋ยวผมจะปิด อ๋อแต่คือไม่รู้ว่าจะขุดได้หรือเปล่านะขุดผ่านเว็บไอ้นี่ ไมเกต เนี่ยไมเกตไมเกตอะไรสักอย่างนี่แหละก็ขุดเนาะ เราจะมาคุยกันไปเรื่อยๆนะผมนะแต่ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงในเว็บเราก็จะเดี๋ยวมาแต่ผมมาบอกอีกทีนึงแล้วกันโอเค แล้วเจอกันอีกหนึ่งชั่วโมงโอเคนะก็ขุดมาเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วซึ่ง มันไม่ได้อะไรเลยนะครับผมแล้วก็เนี่ย terminal ไม่ขึ้นเนาะเนี่ยเกือบหนึ่งชั่วโมงละ เนี่ย ในไฟล์ terminal นะครับผมนะก็ไม่ขึ้นเนาะ ผมก็เลิกแล้วเปลืองไฟบ้าน ก็คือเล่นเกมอะอะไรคือโคตรกระตุก คือเปิดโปรแกรมอื่นไม่ได้เลยอะ อ้าว อ๋อเอออ่าเดี๋ยว reset หน้าเว็บนี้ให้นะผมนะ มันจะป่วยละเอาละเอาละ เฮ้ยเวรกรรม โอเคเนาะ เงียบกิ๊บ นี่นะครับผมนะโอเค reset ละ โอเคแล้วผมแล้วรอไปเรื่อยๆ ก็ ไม่มีอะไรอัปเดตนะครับผมนะ ก็ ขุดมาหนึ่งชั่วโมงกว่าก็เกือบหนึ่งชั่วโมงก็ ขุดเนี่ยได้ศูนย์เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเลย ไม่ได้เปลี่ยนแล้วผมโอเคแล้วก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้เนาะผมก็รีเนาะ เดี๋ยวไปที่นาแล้วเดี๋ยวผมจะกลับ กลับห้องแล้วโอเคก็จบคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ Goodbye and good night
อ๋อพี่บูมปากไปดิ แก่แล้วก็หัดพูดน้อยๆหน่อยดิ
อ้าวเฮ้ย
ขอโทษนะขอโทษครับพี่ผมรักนะ
เข้าผิดบทโท ตอนนี้ ล็อกเอาท์ โอเคบาย